เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงหนึ่งหนึ่งกูเป้าไอ้ไก่ไอ้ควาย
เอาไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์
เอามึงเอาเลขห้องมาเลยอะมาเอามา
เอากูชื่นไปแล้วไอ้เหี้ย
มาไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยไป
ไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเด็กกระโปงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยยังด่าไอ้เหี้ยควายเกมที่แล้วไอ้ควายมันโคตรเหี้ยเลยสัตว์
มึงเล่นตัวอะไรไอ้เหี้ย
เด็กก็เหี้ยอะไรเรียกตัวอะไรก็ได้ควาย
ได้ไอ้เหี้ย กูเล่นตัวอะไรดีวะ
เรื่องของมึงไอ้ควาย
คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเล็กน้อยโปรดใช้สมองในการรับชมทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าดราม่านะเข้าใจไหมเข้าใจไหม เฉยสตีลอ่ะไอ้สัตว์ มาละ มาที่จัดเปิดแม่งเลยสัตว์เอ้ย
นี่มาดิ มาดินายจริงมาดิควายเหี้ย
ไอสัตว์ เชี่ยแม่งตีไม่เข้าไอ้เหี้ย ไอสัตว์เอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยกดเตะเหี้ย
ตายควายเป็นควายหมายไอ้สัตว์
แม่งโกยไอสัตว์เปิดโปรเปล่าแม่งตีไม่เข้าเลยเหี้ย ตีป้อมกูด้วยไอ้เหี้ยเย็ดแม่
ยิบไอ้สัตว์
มาดิ เปิดแม่งเลยไหมสัตว์ มึงมาดิ
เอามาดิมาดิ
แม่งเข้าอันนี้ไอสัตว์เอ้ย
ไม่จริงมาดิไม่ได้จริงมาดิ
เย็ดแม่ไอสัตว์แม่งเข้าเอาไอ้เหี้ยอุตส่าห์กูให้ตีไอสัตว์
แล้วมึงเจอกูมึงเจอกูมึงเจอกู
เอาไอ้เหี้ย ไอสัตว์แล้วมึงเจอกูไอ้เหี้ย
เหี้ยล็อกขาวไอ้สัตว์เหี้ยแม่งล็อกขาวอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูบอกแล้วมึงอยากจะเจอกูไอสัตว์ ห้าวไอ้เหี้ย
แต่มึงเจอไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่
กูได้ให้มึงแค่คลิปแรกนี่แหละ คอยดู
คิวแรกเหี้ยอะไร
มึงก็เกือบตายแล้วกันแล้วมึงไม่มีอติ
ป้อมดีเหี้ย เชี่ยลื่นนั่นนี้ ตายซะ ตายซะ เอาไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้สัตว์
อะไรของมึง
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไกล ไกลชิบหายเลย
ต่อให้เลย
ก็กูเป็นตูน่ะเออ
ไอ้เชี่ยไม่กระจอกว่ะ มาดิ วิ่งหนีสัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งเจอได้ไงวะ เย็ดแม่ <coughs> กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเน็ต ping เน็ต ping เหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละเน็ต ping ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเน็ต
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
ping ไอ้สัส
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
กูเน็ตปิงไอ้สัตว์ได้จริงมึงมาใหม่ไหมล่ะ
กระจอกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เน็ตกูดีแล้วกูสมัครเน็ตมาแล้วเน็ตกูดีแล้ว ไม่ไหวละ มาดีมาดีมาดี
มาแตก้
เฮ ยกูตายสัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย
ตายสัตว์
อย่าห้าวเด็กกระโปงไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
แล้วกูออกของอะไรนะ
เอาของแรงเหี้ยอะไร
มึงเจอกูสัตว์
กูไม่ไหวแล้ว ตีป้อมมัน
สโลไปดิ เจ็บนะเจ็บนะ
เอามาดิ แตก
โอ้ยควายเหี้ย มันเล่นในป้อมไปทุกคน
เล่นในป้อมเหี้ยอะไรมึงมาหากูถึงป้อมเลยสัตว์
แล้วป้อมมันแตกแค่ไอ้สัตว์ เจอกู
ป้อมมึงแตกแน่เหี้ย
ไอ้นี่กูไม่กลัวหรอกควาย ควายเกิดไอ้สัตว์ มึงเจอมึงเจอ
แม่งเล่นตีป้อมไอ้เหี้ยสกปรกชิบหายเลย
มึงเจอ
มาดิ
ควาย มาดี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 
โอ้ยเหี้ย skill หนึ่งแม่งเพิ่งมาไอ้เหี้ย
ไม่ไหวละไอ้สัตว์ไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยแม่งป้อมยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
ไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไอ้สัตว์
กูให้แก้มือได้ไอ้สัตว์แก้มือใหม่ได้ไอ้สัตว์
เออมันพรุ่งนี้มึงคอยเจอไอ้สัตว์
แก้มือใหม่ได้ไอ้สัตว์ตอนไหนก็ได้เลยควาย
ไอ้ควายวันพรุ่งนี้สัตว์เดี๋ยวเจอบ่อยไอ้เหี้ย
โอ้ยไก่ยิ้มหายเลย
เอ้ยเหี้ยวันพรุ่งนี้ไปละไอ้เหี้ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยไอ้เหี้ยเย็ดแม่